สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คืออยู่บนภูเขาสูงนะครับ จุดชมวิวผาตากเสื้ออำเภอสังคมจังหวัด หนองคายนะครับ นี่คือสภาพของสกายวอล์กนะครับ ที่ทางวัดเขาได้จัดสร้างขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยว สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นมาชมจุดสูงนะครับ ที่เห็นอยู่ขณะนี้บนภูเขา แล้วเราจะทำเราจะให้ท่านชมบริเวณด้านล่างนะครับ ที่มองไป กว้างสุดลูกหูลูกตานั้นก็คือสภาพของน้ำโขงนะครับ แต่สภาพในขณะนี้เป็นจังหวะที่มีเมฆ เต็มไปหมดนะครับ เมฆหมอกนะครับ ฝนตก ปรอยๆตลอดระยะเวลาเนี่ยจึงทำให้ บดบังทิวทัศน์แบบ มุมกว้างไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาท่องเที่ยวข้างบนเนี่ยเยอะเลยนะครับ ถ้าเป็นจังหวะของช่วงที่มีแสงแดด แจ่มๆเนี่ยเราจะเห็นสภาพมุมกว้างมุมสูงไกลมากสวย สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ น้ำโขงตรงจุดนี้จะแบ่งออกเป็นสองซีกนะครับซีกนี้และซีกโน้น ส่วนฝั่งที่เลยน้ำโขงไปฝั่งทางโน้นนั่นก็เป็นภูเขา เป็นเขตแดนของสปป.ลาวนะครับ ฝั่งที่เรายืนอยู่นี่เป็นประเทศไทยนะครับ เป็นวิวที่สวยงามมากนะครับ จุดผาตากเสื้อนะครับ ชมวิวอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ เลยจากหนองคายจุดนี้ไปก็จะเป็นอำเภอ เชียงคาน จังหวัดเลยนะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวริมน้ำโขง ลักษณะเดียวกันนะครับ ครับนักท่องเที่ยวก็มากันไม่ขาดสายนะครับสำหรับการขึ้นไปข้างบนนั้นจะต้องสวม ถุงเท้าเป็นสีฟ้านะครับ เขาจะให้ขึ้นมากันตามลิมิตนะครับไม่ ไม่เกินจำนวนของคนนะครับ แต่ละเที่ยว ที่เหลือเขาก็จะให้นั่งรอคิวนะครับ ขึ้นมาได้ทีละไม่เกินตามจำนวนที่เขาระบุไว้นะครับ สำหรับช่วงฤดูแล้งก็จะมีนักท่องเที่ยวมาจากหลายถิ่นนะครับ หลายจังหวัดทั่วไทยมาเที่ยวที่นี่เช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านดูที่ป้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดชมวิววัดผาตากเสื้อนะครับ สวยงามทีเดียวครับ ก็เป็นไฮไลท์ซึ่งสร้างเสร็จมาไม่กี่ปีมานี่เองนะครับสำหรับสกายวอล์กแห่งนี้ เมื่อก่อนนั้นก็ยังไม่มีนะครับ ทุกวันนี้โอเคละนะครับ ย่านบ่ ก็เป็นที่ประทับใจนะครับ ก็ขอเชิญมาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมภาพอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ นักท่องเที่ยวก็ ถ่ายภาพเช็คภาพเก็บภาพแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะเดินทางกลับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ